ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาครับขบวนรถสินค้าเจ็ดสองสองชุมทางหาดใหญ่ชุมทางบางซื่อกันทำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในทางที่สี่ครับ เดี๋ยววันนี้ขบวนเจ็ดสองสองมีของพิเศษมาให้เราได้ไปชมกันด้วยนะครับ เรามารับชมกันดูนะครับว่าจะเป็นอะไรฮะ วันนี้ใช้เป็น Alstom สี่หนึ่ง ห้าสองทำขบวนครับ นี่นะครับ เป็นรถจักร HITACHI สี่ห้าศูนย์หกนะครับที่ ได้รับประสบอุบัติเหตุถูกลอบยิงนะครับที่บริเวณ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยว่าส่งพ่วงไปกับขบวนเจ็ดสองสองในวันนี้ฮะ ตอนนี้จอดอยู่ที่สถานีสุราษฎร์ธานีแล้วครับขบวนเจ็ดสองสอง ในวันนี้เราจะไล่ตามขบวนเจ็ดสองสองกันนะเดี๋ยวไปรับชมกันครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณ สะพานจุลจอมเกล้านะครับโค้งก่อนขึ้นสะพานจุลจอมเกล้าตอนนี้ขบวนเจ็ดสองสองก็ออกมาแล้วนะครับ เนี่ยพี่ไรที่สี่ห้าศูนย์หกฮะ เราไล่ตามเจ็ดสองสองกันต่อไปเลยนะ ขณะนี้เจ็ดสองสองถึงชุมทางบ้านทุ่งโพแล้วนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จอดอยู่ทางที่สองของชุมทางบ้านทุ่งโพนแล้วครับสำหรับขบวนรถสินค้าเจ็ดสองสอง ต้นทางจากสถานี ชุมทางใหญ่ไปทางชุมทางบางซื่อนะครับ เราเดินกันไปที่ด้านหน้ารถจักรอ๋อด้านท้ายรถจักรกันดีกว่านะด้านท้ายรถจักรด้านท้าย เดี๋ยวก็เป็นรถบสลนะครับอันนี้ก็เป็นลายเก่านะบสลรถโบกี้บรรทุกปูนซีเมนต์เทล่างครับ วันนี้ขบวนเจ็ดสองสองมีกำหนดหลีกกับขบวนรถด่วนที่แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราชที่สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพนนะครับ วันนี้ก็มาสั้นนะครับเจ็ดสองสอง แล้วก็ด้านท้ายเป็นรถจาก HITACHI สี่ห้าศูนย์หกนะ HITACHI แล้วก็ตรงนี้เป็นรถบสตห้าศูนย์สามสองห้าครับ จะเป็นคอนเทนเนอร์ เอ ที เอ ที ซี นะครับ ที่สามารถที่จะขนส่งได้โดยอัตราที่ค่าระวางถูกนะครับถือว่าเป็นการ สนับสนุนโลจิสติกนะครับแก่ผู้ค้ารายย่อยนะ อันนี้เป็นรถบสพสามสิบหนึ่งนะ ใช้เป็นบสพเลยนะสับเจ็ดสองสอง แล้วก็ HITACHI สี่ห้าศูนย์หกคันนี้ที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุนะครับถูกลอบยิง ในตอนทำขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งที่ในแถวๆจังหวัดยะลานะครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ซึ่งในครั้งนี้ก็ได้พ่วงท้ายกับขบวนเจ็ดสองสองเพื่อจะนำไปซ่อมที่โรงงานมักกะสันนะ นี่นะครับ HITACHI สี่ห้าศูนย์หก อันนี้ก็เป็น รอยถูกยิงนะครับ บริเวณด้านหน้ากระจก
เจ็ดสองสองถึงมาหนึ่งแปด
ก็นี่นะครับ รอยกระสุนอะไรต่างๆเลย นี่ครับ สี่ห้าศูนย์หก ตัวนี้พ่วงมาท้ายกับขบวนเจ็ดสองสองนะครับเพื่อส่งซ่อมให้แก่โรงงานมักกะสันเป็นลำดับถัดไป เมื่อซ่อมเสร็จแล้วก็จะทำการส่งกลับมาใช้งานปกตินะแต่ว่า นี่ก็ใช้การไม่ได้นะครับ หม้อน้ำถูกยิงแตกนะ เดี๋ยวจะหลีกกับรถด่วน แปดห้า นะครับ HITACHI สี่ห้าศูนย์หก ขบวนท้ายขบวน เจ็ดสองสอง นะครับ ตอนนี้เป็นบสพสามสิบเอ็ด ซึ่งใช้แค่เดิมเลยนะ แค่เพนซิลเวเนีย ซึ่งจะวิ่งได้แค่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะ เป็นแค่รุ่นเก่าแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีขบวนรถด่วนที่ แปดห้า มาครับผม เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ ตอนนี้ขบวน เจ็ดสองสอง ก็จอดหลีกอยู่นะครับ โดยจอดอยู่ในทางที่สองหลีกกับ แปดสิบห้า นะ ใช่ครับ นี่ขบวน แปดสิบห้า มาแล้วครับ สี่สองสองเจ็ด ครับ ปิดท้ายด้วยรถนอนปรับอากาศชั้นที่หนึ่งครับ ขบวน แปดสิบห้า ผ่านชุมทางบ้านทุ่งโพแล้วครับ ต่อไปจะเป็นการปล่อยขบวน เจ็ดสองสอง ที่จอดอยู่ในทางที่สองนะครับ เดี๋ยวจะออกจากสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพ วันนี้เราไล่ตาม เจ็ดสองสอง ก็เลยนะ ก็ exclusive มากๆเลยนะครับ วันนี้ เจ็ดสองสอง มีการพ่วง HITACHI พ่วงท้ายด้วย เราไปดูด้านหน้ารถจักรกันสักหน่อยนะ เราไปลุยกันต่อครับ ตอน เจ็ดสองสอง ออกชุมทางบ้านทุ่งโพ ตอนนี้ก็ยกสัญญาณหางปลาปล่อย เจ็ดสองสอง แล้วครับ ปิดท้ายด้วย HITACHI สี่ห้าศูนย์หก ครับ ออกชุมทางบ้านลุงพลไปแล้วเจ็ดสองสอง เราลุยกันต่อครับ เจ็ดสองสองไปแล้วครับ ไปกันต่อครับ ตอนนี้ขบวนเจ็ดสองสองมาถึงสถานีมะลวนแล้วนะครับ เนี่ยอยู่สถานีมะลวนนะเราก็วาร์ปมา โอ้ยเหนื่อยเลยนะฮะตามเจ็ดสองสอง ตอนนี้ขบวนเจ็ดสองสองถึงมะลวนแล้วครับ ตอนนี้นะครับเจ็ดสองสองก็จอดอยู่ที่ทางที่สองสถานีมะลวนนะ โดยเจ็ดสองสองมีกับขบวนสามเก้าที่มะลวนนั่นเองฮะวันนี้ โอ้ยเหนื่อยเลยนะตามขบวนเจ็ดสองสองในวันนี้ และสามเก้าก็มาแล้วครับ คันนำครับเดวสองห้าสองสอง ไปแล้วครับขบวนสามเก้า เดี๋ยวไปกันคิวปล่อยเจ็ดสองสองครับ หลังจากที่เจ็ดสองสองหลีกกับสามเก้าที่มารวนแล้วก็ทำการออกเลยครับ เดี๋ยวไปหลีกสี่สี่ห้าที่คลองไทรครับผม เอาคันสุดท้ายครับ ท้ายดีครับท้ายดี ไปกันต่อครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่สถานีคลองไทรครับเจ็ดสองสองก็มาพอดีครับตอนนี้ เจ็ดสองสองวันนี้รอลีกับสี่สี่ห้าที่คลองไทรครับ นี่นะครับสถานีคลองไทร ตอนนี้เจ็ดสองสองจอดอยู่ที่ทางที่สองของสถานีคลองไทรเรียบร้อยครับ นี่นะครับเจ็ดสองสอง ตอนนี้จอดอยู่ในทางที่สองครับหลีกกับขบวนรถ ท้องถิ่นที่สี่สี่ห้าชุมพรชุมทางหาดใหญ่ครับ ก็ผู้โดยสารมารอใช้การโดยสารแบบขบวนสี่สี่ห้าด้วยนะครับ เราก็มาทั้งหมดตอนนี้สี่สถานีแล้วนะครับ ส่วนสถานีนี้ก็จะเป็นสถานีสุดท้ายของคลิปนี้นะฮะ เราไปดูHITACHI สี่ห้าศูนย์หกกันสักหน่อยครับ กล้องถ้ากล้องสั่นต้องขออภัยด้วยนะ นี่นะครับ HITACHI สี่ห้าศูนย์หก พ่วงท้ายเจ็ดสองสองมาในวันนี้นะครับ นี่นะครับ สี่ห้าศูนย์หก เดี๋ยวไปดูตอนขบวนสี่สี่ห้าเข้าคลองไทรครับ ตอนนี้ขบวนสี่สี่ห้ามาแล้วนะครับ โอ้ใช้เป็น จี เค ด้วยนะ สี่ศูนย์สี่เจ็ดครับ มาดูนะครับจะเด้งรอบมันสักแค่ไหนนะ แม่ โอ้สะใจมากครับ ท้ายขบวนใหม่เรียบร้อยครับสี่สี่ห้า โอ้ยเล่นหอบเลยครับวันนี้ เดี๋ยวเจ็ดสองสองก็จะออกจากสถานีคลองไทรครับ สิบนาฬิกาครับหลังจากขบวนเจ็ดสองสอง หลีกหลีกกับขบวนสี่สี่ห้าที่คลองไทรเรียบร้อยก็ออกจากทางหลีกครับ เฮ้ยหอบเลยนะ ขบวนเคลื่อนออกจากทางหลีกแล้วครับ โอ้ ออกจากทางหลีกคลองไทรไปแล้วครับขบวนรถสินค้าเจ็ดสองสอง ชุมทางหาดใหญ่ชุมทางบางซื่อครับในวันที่มีการพ่วงรถบสพสามสิบเอ็ดแล้วก็ HITACHI สี่ห้าศูนย์หก ส่งกลับซ่อมมักกะสันเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้วันนี้เหนื่อยมากนะครับสำหรับการทำคลิปเจ็ดสองสองในวันนี้ ก็เลยตามนั้นจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วก็มาหลีกขบวนแปดสิบห้าที่ชุมทางบ้านทุ่งโพ หลีกขบวนสามสิบเก้าที่สถานีมะลวนและขบวนสี่สี่ห้าที่สถานีคลองไทรแห่งนี้นะครับ โอ้ยหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะชอบใจคลิปนี้กันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับว่าเอ็มเอ็นนั้น จะไล่ตามขบวนอะไรให้ได้รับชมกันอีกครับ สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ